เสียงภาษาไทยโดย Hitori Fandub
ข้าเห็นชะตากรรมของเจ้า มันไหลเรื่อยราวสายน้ำ ทอดยาวอยู่เบื้องหน้า ข้าเห็นความปรารถนาของเจ้านำพาเจ้าให้จากบ้านมาแสนไกล สู่ดินแดนแห่งอำนาจ ความลี้ลับ และตำนาน แต่เจ้ากำลังซุกซ่อนอะไรบางอย่าง เจ้าเดินเคียงข้างเงามืด เจ้าตามหาสิ่งใดกัน ข้าเห็นการพิชิตศึก ข้าเห็นศัตรูของเจ้า การดิ้นรนต่อสู้ ความกังขา ความรุ่งโรจน์รอเจ้าอยู่เอเว แต่ราคาที่เจ้าต้องจ่าย คือทุกสิ่ง ข้าเห็นทุกอย่าง โลหิตและเปลวเพลิง ความภักดีและครอบครัว การทรยศ ความหิวกระหาย สงครามครุกรุ่นในตัวเจ้า และแค่เกียรติยศก็ไม่เพียงพอ
ถ้าชื่นชอบผลงานพากย์ของเรา ก็อย่าลืมติดตาม Facebook Page และ YouTube Hitori Fandub ด้วยนะคะ